สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านที่ตามมาจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้านะคะ episode นี้เรามาติดตามตอนจบของตัวละครชายกันบ้างค่ะ มาเริ่มที่นะคะ องค์รัชทายาทอินซ่งกันเลยค่ะ ในป่วนรักวิวาห์ว้าวุ่นนะคะ ก็ตั้งแต่ออกอากาศมานี่นะคะ ก็ได้รับความสนใจแล้วก็คือมันเป็นพล็อตเรื่องที่เป็นจีน costume โบราณ แล้วก็ให้ความสนุกสนานได้หัวเราะนะคะ คือ อย่างอย่างที่หวานบอกว่าพล็อตในละครมันก็เปลี่ยนไปอย่างมากจากในนิยายต้นฉบับนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ มาก็มีการคาดเดาด้วยนะ ถึงว่าตอนจบในเวอร์ชันละครมันจะเป็นอย่างไรนะ มันจะเหมือนในเวอร์ชันนิยายหรือเปล่านะคะ แต่สำหรับ episode นี้นะคะ สิ่งที่หวานจะเล่าให้เพื่อนๆฟังได้ก็คืออิงจากนวนิยายต้นฉบับก่อนละกันนะคะ ส่วนในบทละครนั้นเราก็ต้องไปรอลุ้นกันค่ะว่าจะจบยังไงประมาณไหนนะคะ เอาละค่ะ มาดูกันเรื่องราวของอินซ่งเลยนะคะ คือเขามีตำแหน่งก็เป็นถึงองค์ชายรองเนาะ เป็นชายองค์ชายองค์ที่สองนี่แหละค่ะ แล้วก็เป็นคนที่แบบ เอ่อ เรียกได้ว่าเป็นองค์ชายคนแรกนะคะ ที่แบบมีความหยิ่งผยอง มีความเห็นแก่ตัวสุดๆเลยนะคะ แล้วก็มักจะ มักจะแบบพอได้ยินชื่อของพระเอกนะคะ คือได้ยินชื่ออิงเจิ้งเนี่ย จะรู้สึกว่ามันแป๊บๆในหัวใจเขาตลอดเวลาเลยค่ะ เหมือนกับว่าอิงเจิ้นนะคะ พระเอกเนี่ยเป็นหนามที่คอยทิ่มแทง แล้วก็เกะกะสายตาของอินซ่งมาโดยตลอดเลยนะคะ แต่ก็อย่างว่าแหละค่ะ พฤติกรรมแบบนี้นะคะ ทั้งๆที่ตัวเองก็อยู่ในตำแหน่งที่ใหญ่โตอยู่แล้วเนี่ย ก็เรียกได้ว่าอินซ่งนะทำตัวไม่ฉลาดนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วก็ไม่ฉลาดจริงๆ ไม่ ไม่ใช่เฉพาะการทำตัวนะคะ จริงๆแล้วก็คือสมองก็ไม่ได้ไม่ได้ฉลาดจริงๆค่ะ ดังนั้นนะคะ เขาก็เลยถูกนะคะ คนอื่นเนี่ยมา มาแบบว่า ชักใยเขาอีกทีหนึ่ง คือเหมือนกับว่ามาใช้เขาอ่ะเป็นเครื่องมืออีกทีหนึ่ง และไอ้คนคนนั้นก็คืออินจินนั่นเองค่ะ อินจินนะคะ คือเอ่ออินซ่งเนี่ยเข้าใจว่าอินจินเนี่ยภักดีต่อเขาค่ะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่หรอกค่ะ อินจินนะคะ ใช้อินซ่งเนี่ยเป็นเครื่องมือในการ ทำโน่นนี่นั่นให้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในที่สุดนะคะ จุดจบเดาได้ไม่ยากค่ะ ในที่สุดแล้วอินจินนะคะ ก็เป็นคนที่ฆ่าอินซ่งเนี่ยตายอย่างน่าอนาถด้วยน้ำมือตัวเองเลยนะคะ ก็คือน้ำมือของอินจินคนที่อินซ่งอ่ะไว้ใจสุดๆนั่นแหละค่ะ ทีนี้นะคะ อินจินเนี่ยก็คือ ตอนแรกเขาก็จะแบบว่าโอ้เป็นเหมือนลูกเต่านะคะ คอยคอยชอบคอยเชื่อฟังอินซ่งอะไรอย่างนี้ค่ะ ทีนี้นะคะ จุดประสงค์ของเขาจริงๆคือเขาต้องการที่จะแบบว่าเอาตัวเองแล้วก็ไต่เต้าขึ้นไป ในในจุดสูงๆนะคะขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกในแวดวงของราชวงศ์นี่แหละค่ะทีนี้นะคะในเวลาเดียวกันก็เลยใช้อินซ่งนี่แหละไปจัดการกับอินเจิ้นเพราะว่าอินเจิ้นเป็นคนที่กล้าหาญแล้วก็มีไหวพริบนะคะเพราะฉะนั้นไอ้อินจินน่ะมันเป็นตัวโกงมันก็มองเห็นณจุดนี้เป็นตัวโกงที่ฉลาดแต่ว่ามันทำไม่ดีไงคะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จนะคะ <laughs> ทีนี้ค่ะเรื่องราวนะคะที่ ส่วนที่เป็นเรื่องราวที่ทำให้ตัวของอินจินก็ต้องล้มสลายไปด้วยนะคะก็คือถูกประหารไปด้วยก็เรื่องที่ไปเอาผลกำไรคือเอาเอารัดเอาเปรียบประชาชนที่เป็นชาวประมงอยู่นั่นแหละนะคะแล้วความจริงมันก็ถูกเปิดเผยมาจากพระเอกของพวกเราเนี่ยแหละร่วมมือกันกับกลุ่มของนางเอกนะคะดังนั้นก็จะกลายเป็นนักโทษแล้วก็โดนประหารต่อไปสำหรับไอ้เจ้าอินจินนะคะเพราะฉะนั้นก็คือหวานเล่าควบไปเลยสำหรับอินจินกับอินซ่งจุดจบไม่ได้ต่างกันนะคะแต่ว่า อินจินเนี่ยเป็นคนที่ฆ่าอินซ่งตายก่อนแล้วจากนั้นก็คือ ชายาหลักของอินซ่งก็ฆ่าตัวตายตามไปนะคะจากนั้นก็คนนี้ค่ะอินจินก็ถูกพระเอกของพวกเราเปิดโปงความเลวออกมานะคะแล้วก็กลายเป็นนักโทษแล้วก็ถูกประหารไปค่ะแอดหวานแถมให้อีกนิดนะคะสำหรับครอบครัวของอินจินนั้นนะคะก็ถูกเนรเทศออกไปจากชินฉวนแล้วก็ให้กลายไปเป็นสามัญชนนะคะเบเบไปค่ะเร่ร่อนอยู่ตามท้องถนนนอกจากชินฉวนไปนะคะนี่ก็เป็นจุดจบนะคะของสองตัวละครไปเลยก็คืออินซ่งแล้วก็อินจินค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของ episode นี้ขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะดูละครด้วยความสนุกนะคะแล้วก็รอดูจุดจบของเราตัวโกงเหล่านี้ค่ะหวานลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวพบกับหวานได้ใหม่ในตอนจบของตัวละครนะคะองค์ชายหกอินเจิ้นพระเอกของพวกเราในป่วนรักวิวาวาวุ่นค่ะตามหวานมานะคะสวัสดีค่ะ